สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยนะครับ เป็นเรื่องผลประกอบการไตรมาส 1 ปี 68 ของ ITC Corporation หรือ ITC ครับ
ค่ะ ผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงรายใหญ่เลยนะคะ
ใช่ครับ เราจะใช้ข้อมูลจาก Opp Day ล่าสุดของเขานี่แหละ มาดูกันว่าภาพรวมตลาดเป็นไง ผลงาน ITC เองล่ะ แล้วก็มีอะไรที่น่าจับตาบ้าง โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจกับภาษีนำเข้าที่สหรัฐที่คุยกันเยอะช่วงนี้
ค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะ
ถ้าเริ่มจากภาพรวมตลาดโลกก่อนเลยนะครับ ก็ดูยังดีอยู่นะครับ เขาคาดการณ์กันว่าปี 2024 ถึง 2029 เนี่ย โตเฉลี่ยเกือบเกือบ6%ต่อปีเลย
โห ไม่น้อยนะคะ
ครับ ทั้งอาหารหมาอาหารแมว แล้วตัวเลขสัตว์เลี้ยงเองก็แนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตลาดใหญ่ๆ อเมริกา แคนาดา ยุโรป หรือแม้แต่ในเอเชียบางประเทศ
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือตลาดนี้มันค่อนข้างแกร่งนะคะ ส่วนหนึ่งก็มาจากเทรนด์ Pet Humanization ที่แบบคนเลี้ยงสัตว์เหมือนลูกเหมือนคนในครอบครัวไปแล้ว
อ๋อ ครับครับ
ค่ะทำให้แม้เศรษฐกิจอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าการใช้จ่ายส่วนเนี้ยคนยังยอมจ่ายอยู่ เห็นชัดๆก็ในอเมริกา มูลค่าตลาดยังไปได้ค่ะ
อืม
แม้ว่าปริมาณขาอาจจะเริ่มนิ่ง ๆ บ้าง
เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพรวมตลาดดีแบบนี้ ทีนี้มาดู ITC กันบ้าง ผลงาน Q1 68 ก็เป็นไง ยอดขายรวมๆก็ประมาณ 4,250 ล้านบาทนะครับ เพิ่มขึ้น 5%จากปีก่อน
อืม ก็ยังเติบโตได้นะคะ
หลักๆ เลยคือได้แรงส่งจากลูกค้าฝั่งสหรัฐ โตเกือบ 40%เลย แล้วก็volume หรือปริมาณขายโดยรวมก็เพิ่มขึ้นเยอะนะฮะ ประมาณ 12%กว่าๆ
ค่ะ
แต่ก็มีตัวฉุดบ้างพวกอัตราแลกเปลี่ยน หรือว่าสัดส่วนของพรีเมียมที่น้อยลงนิดหน่อย
ใช่ค่ะ แต่พอเราขยับมาดูฝั่งกำไร อันนี้จะเห็นแรงกดดันชัดขึ้นมาหน่อยนะคะ
อืม
กำไรขั้นต้นเนี่ยลดลงนิดหน่อยค่ะ เหลือ 1,022 ล้านบาท
อือหือ
ทำให้ตัว gross margin หรืออัตรากำไรขั้นต้น มันลดลงจากประมาณ 25 ไปปลายปีก่อน เหลือ 24.1%
ลดลงไปพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ ปัจจัยหลักๆ ก็คือ สัดส่วนสินค้าพรีเมียมหรือ premium mix ที่เราคุยกันตะกี้ มันลดลงเหลือประมาณ 49%จากเดิมที่เคยอยู่แถวๆ 55%แล้วก็มีเรื่องค่าแรงขั้นต่ำที่ปรับขึ้น กับค่าเสื่อมราคาโรงงานใหม่ที่สงขลาเข้ามาด้วย
ครับ
ส่วนกำไรจากการดำเนินงานอันนี้ก็ลดลงไปอีกประมาณ 21%เหลือ 560 ล้านบาท อัตรากำไรก็เหลือ 13.2%จากเดิม 17 กว่า
อันนี้ลดเยอะเหมือนกันนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ ตรงนี้มันมีค่าใช้จ่ายจากโปรเจกต์ใหญ่ที่เขาทำอยู่ ชื่อโปรเจกต์ Twin เป็นโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพองค์กร
อ๋อ ที่เคยได้ยิน
ค่ะ ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เข้ามาในระยะสั้น แต่เขาหวังผลระยะยาวเรื่องลดต้นทุนนะคะ คาดว่าโครงการจะเสร็จปลายปี 69 นั่นเลย ส่วนกำไรสุทธิก็เลยลดลงตามมาอยู่ที่ 677 ล้านบาท ลดไปเกือบ 18%
ครับ
แต่ถ้าเราลองหักค่าใช้จ่ายพิเศษจาก Project Twin ออกไปนะคะ ตัวเลขอัตรากำไรสุทธิก็จะดีขึ้นมาหน่อย อยู่ที่ประมาณ 19%กว่า
ครับ พอเห็นภาพครับ เรื่องการบริหารต้นทุนอื่นๆล่ะครับ พวกวัตถุดิบ ราคาปลาทูน่า ไก่อะไรพวกนี้
ๆอ้อค่ะ
เห็นว่าราคาก็ขึ้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ราคาปลาทูน่าขึ้น แต่เขาก็มีกลไกราคาแบบ cost plus pricing คือบวกเพิ่มเข้าไปในราคาขายได้ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนราคาไก่ที่ขึ้นเขาก็บอกว่ามีการทำสัญญาซื้อล่วงหน้าไว้ตอนราคาถูกกว่านี้ แล้วก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ส่วนค่าเงินก็ค่อนข้างนิ่ง มีทำ hedging ไว้ ส่วนอลูมิเนียมทำกระป๋องก็ขึ้นนิดหน่อย แต่ก็มีการบริหารสต็อกช่วยค่ะ
ดูเหมือนก็พยายามจัดการรอบด้านนะครับ
ก็พยายามบริหารจัดการค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าแรงกดดันจากต้นทุนโดยรวมกับ premium mix ที่ลดลง มันก็ยังส่งผลกระทบต่อกำไรอยู่ดีอย่างที่เห็นในตัวเลข
ครับ แล้วสัดส่วนธุรกิจเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ยังเป็นอาหารแมวเป็นหลักค่ะ ประมาณ 71%เลย ที่น่าสนใจคือพวกขนมสัตว์เลี้ยงหรือ treats สัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 13%แล้วก็อาหารสุนัขก็เพิ่มขึ้นเป็น 16%เหมือนกัน
อ๋อ ทรีสกับอาหารหมาโตขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนถ้าแบ่งตามลูกค้า กลุ่มที่เป็น global brand ใหญ่ ๆ ก็ยังทรงๆ ที่ 48%แต่กลุ่มที่เป็น owner หรือ importer brand เนี่ย สัดส่วนเพิ่มขึ้นเป็น 38%
อือฮึ
ขนาดที่ private label ที่ทำให้ห้างลดลงเหลือ 14%แต่เขาก็คาดว่าสิ้นปีน่าจะกลับไปแถว 15-16%ได้ค่ะ
การที่กลุ่ม Owner Imported Brand โตขึ้นนี่มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
ก็อาจจะสะท้อนว่าเขาพยายามขยายฐานลูกค้ากลุ่มนี้มากขึ้น หรืออาจจะเป็นไปตามภาวะตลาดที่ลูกค้ากลุ่มนี้มีความต้องการสินค้ามากขึ้นก็ได้ค่ะ ซึ่งก็อาจจะสอดคล้องกับที่เขาปรับกลยุทธ์ในยุโรปด้วยที่ไปเน้นกลุ่มนี้มากขึ้น
ครับ กลับมาที่ Premium Mix นิดหนึ่งที่ลดลงเหลือ 48.7%แม้จะดูน่าห่วงแต่จริง ๆ ก็ยังสูงกว่าเป้าที่เขาตั้งไว้นะครับ ที่ 47-50%
ใช่ค่ะ ยังอยู่ในกรอบเป้าหมาย
และเขาก็คาดว่าจะกลับเข้าเป้าได้จากสินค้าใหม่ ๆ ที่จะออกมา Q3 Q4
ค่ะ แต่ก็เป็นจุดที่ต้องจับตาดูใกล้ชิด เพราะมันกระทบกำไรโดยตรงเลย การจะฟื้นตัวได้แค่ไหนก็คงขึ้นกับทั้งเศรษฐกิจ แล้วก็สินค้าใหม่ๆ จะทำได้ดีแค่ไหนด้วย ท่ามกลางเรื่องtariff ที่รออยู่ข้างหน้าอีก
พูดถึงภูมิภาค อเมริกานี่สำคัญสุดเลยนะครับ สัดส่วนพุ่งไป 60%ของยอดขายแล้ว
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ปริมาณขายก็โตดี ลูกค้ายังสั่งของปกติ แม้จะมีข่าว tariff ส่วนยุโรปสัดส่วนลดลงเหลือ 17%ก็ปรับไปเน้น Importer Brand อย่างที่ว่า
ค่ะ
ส่วนเอเชียโอชิเนียเหลือ 23%หลักๆ คือญี่ปุ่นกระทบจากค่าเงิน แต่ไต้หวันยังดี แล้วก็ได้ลูกค้าใหม่ที่ออสเตรเลียมาช่วย
การที่พึ่งตลาดอเมริกาเยอะถึง 60%นี่ก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเรื่อง tariff มันรุนแรงขึ้นมาจริง
แน่นอนครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นใหญ่เลย ทาง ITC เขาก็ประเมินผลกระทบ tariff ไว้ 2 แบบเลยนะฮะ
ๆ ค่ะ
เขาเตรียมตัวยังไงบ้างคะ คือถ้าโดน 10%ทั้งปี ยอดขายยังน่าจะโตได้ 11-13% gross margin ก็แถวแถว 23-25%แต่ถ้ามันแย่กว่านั้น โดน 10%แค่ 5 เดือน แล้ว 7 เดือนหลังโดนไป 36%เลยเนี่ย
โหเยอะนะคะ
ใช่ครับ ยอดขายอาจจะโตเหลือแค่ 6-8%แล้ว gross margin อาจจะร่วงไปเหลือ 20-22%เลย
อืมหืมกระทบเยอะเลย
ครับ ก็ดูเตรียมพร้อมรอบด้านนะครับ แต่มีข้อมูล Consumer Survey ในสหรัฐที่น่าสนใจมากคือ เขาไปสำรวจมาแล้วพบว่าหมวดอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ย เป็นหมวดที่คนอเมริกันบอกว่า เขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงการใช้จ่าย
อ๋อเหรอคะ
และจะลดการใช้จ่ายน้อยที่สุดถ้าเทียบกับหมวดอื่น ถ้าหากราคามันต้องสูงขึ้นเพราะ tariff
โห แสดงว่าคนให้ความสำคัญมาก
ใช่ค่ะ สะท้อน Pet Humanization ชัดเจน แต่คำถามคือถึงคนจะยังซื้อ แต่สงครามราคาที่จะตามมาหรือเปล่า ITC จะต้องลดราคาเพื่อรักษาลูกค้าหรือเปล่า แล้วแผนต่างๆที่วางไว้เนี่ย จะต้านทานผลกระทบจาก tariff ที่อาจจะสูงถึง 36%ไหวจริงไหม อันนี้คือที่ต้องจับตาดูเลยค่ะ
ครับผม อัปเดตอื่น ๆ สั้น ๆ ก็มีเรื่อง M&A ที่กำลังดูๆคุย ๆ อยู่หลายดีล เน้นโรงงานในสหรัฐยุโรปหรือไทยนี่แหละค่ะ
ค่ะ Project Twin ก็เริ่มเห็นผลประหยัดแล้วใน Q1 เกิน100 ล้านบาท แม้จะโดนหักค่าที่ปรึกษาไปบ้าง เป้าเขาคือประหยัดให้ได้ 50 ล้านเหรียญภายในปี 2027
อืม ก็เป็นเป้าหมายระยะยาวนะคะ
สุดท้ายก็ Global Minimum Tax ยังไม่กระทบ Q1 แต่ทั้งปีน่าจะทำให้อัตราภาษีจ่ายจริงรวมๆอยู่ที่ 7-8.5%ครับ
ค่ะ สรุปภาพรวม Q1 68 ของ ITC นะคะ ก็คือยอดขายปริมาณขายยังไปได้ดี โดยเฉพาะในตลาดหลักอย่างสหรัฐ แต่กำไรนี่แหละค่ะ โดนกดดันจากทั้งต้นทุน ทั้ง premium mix ที่ลดลง แล้วก็กำลังเจอความท้าทายใหญ่เรื่อง US Tariff รออยู่
ใช่ครับ สิ่งที่ต้องตามติดเลยก็คือ เขาจะจัดการผลกระทบ tariff นี้ได้ดีแค่ไหน Project Twin จะช่วยลดต้นทุนได้จริงตามเป้าไหม การขยายตลาดนอกสหรัฐจะทำได้เร็วพอหรือเปล่า แล้วก็ดีล M&A จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่จะบอกทิศทางบริษัทต่อจากนี้ ครามราคาหรือการแข่งขันที่อาจจะดุเดือดขึ้นจาก tariff เนี่ย มันจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมนี้ในระยะยาวไปเลยหรือเปล่า แล้ว ITC เองภายใต้แรงกดดันต่างๆ นี้ จะปรับตัวยังไงเพื่อรักษาความสามารถในการทำกำไรของตัวเองไว้ได้